กันด้วยนะอืมหลังจากที่ห่างเหินให้ห่างหายให้ถูกแล้ว มาวันนี้ก็จะมาอ่านสอนการเทคนิคง่ายๆ คือ อ่าลงชื่อในกรอบ โดยใช้บล็อกพวกนี้หรือใช้ดาบพวกของอะไรพวกนี้ อันนะ อย่างแรกคุณเตรียมบล็อกอะไรมาก็ได้ เออเอา diamond ดีกว่า แล้วก็กรอบรูปหรือ item frame หรืออะไรอย่าง แล้วก็เอวี เอวีวันนี้ฮะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้เลือกบล็อกมาหนึ่งอย่าง แล้วก็ขอเป็น ดาบ เป็นชื่อเลย เขียนว่า ดาบ โคตาไอ โคตาละ มันก็จะได้ ดาบโคตาละมาแล้วเราก็ วางบล็อกดูวางบล็อก แล้วก็วางกรอบดูครับ วางดาบนะ อันนี้มีชื่อนะ ดาบ เลื่อน เห็นไหมเนี่ย เจ๋งอะเดเจ๋งอะเด ได้เทคนิคมาจาก ด็อกเตอร์ดอยเกมเมอร์ Channel เฮ้ย ทุย ด็อกเตอร์ดอยเกมเมอร์นะพิมพ์หาใน YouTube ได้เลยใครไม่รู้จักก็ ไม่รู้แหละ เออ บาย อ่าชื่อว่าบายแล้วกันนะหนู อืม โอเค มารีวิวเท่านี้แหละ ก็อย่าลืม like SAER subscribe ให้เพื่อนรู้กันด้วยแหละครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้อง bye bye เย้ ห้าสิบวิว อย่าลืมห้าสิบวิวห้าสิบวิว ห้าสิบ subscribe เย้เย้ยังไม่ถึงเลย เย้เย้ ไปบ๊ายบาย
Let's turn it up. Let's turn it up.